สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการ สะพายเครื่องตัดหญ้าไม่ให้ปวดบ่านะครับ อันที่จริงวิธีนี้ก็มีมานานแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งได้มาลองใช้นะครับ ปรากฏว่าใช้ดีนะครับ นี่นะครับ ใช้เป็นยางในนะครับ จะรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นของรถจักรยานนะครับ น่าจะเป็น ขอบยี่สิบนะครับ นี่นะครับ กำลังดีเลยนะครับนี่ เอามาใส่กับเครื่อง มารูยาม่าตัว เอ็น อี ห้าร้อย นะครับ เครื่องนี้ก็น้ำหนักก็พอสมควรนะครับ ปกติแล้วนะครับ เครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ถ้าใช้เป็นสายสะพายธรรมดานะครับ ใส่ก็ค่อนข้างที่จะ ปวดตรงบ่านะครับ ตรงไหล่ตรงบ่านะครับ ค่อนข้างที่จะปวดนะครับ แต่ท่านอื่นไม่รู้จะ เป็นเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมมาลองใช้ตัวนี้นะครับ ปรากฏว่าใช้ดีนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นด้วยนะครับ บางท่านก็เคยใช้แล้วนะครับ แต่นี่ผมเพิ่งได้มาลองนะครับ บางคนจะใช้เป็น สายสะพายสามจุดนะครับ ที่ติดมากับเครื่องนะครับ แต่ตัวนั้นผม ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ นี่นะครับ มาลองใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ เอา เอาคล้องกันแบบนี้นะครับ เวลา เพื่อนๆใช้นะครับ นี่นะครับ แค่คล้องออกมาเฉยๆนะครับ แบบนี้ก็ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ จะมีความยืดหยุ่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองตัดแถวๆนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับยืดหยุ่นนะครับ นี่นะครับ เวลาตัดนะครับจะยืดหยุ่นนะครับ แต่ก็ ไม่หนักนะครับ นี่พอดีนะครับนี่เครื่อง นี่นะครับนะถ้า เพื่อนๆนะครับที่ ใช้สายสะพายแบบไหนแล้วดีนะครับก็ คอมเมนต์มาแนะนำได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ